ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Free Flow CH กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม X Shot อะไรก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าน้องมีมีน้องคนหนึ่งแนะนำมานะซึ่งผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ไม่เคยแตะ เพราะฉะนั้นว่าผมกากอืมก็เรื่องของทุกคนนะครับเพราะว่าอันนี้เอาบอกตรงเลยว่าเพิ่งโหลดนะครับเพิ่งโหลดเมื่อกี้โหลดเสร็จเมื่อกี้แล้วก็มาเล่นเลยนะเออนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ดีไหมนะหรือยังไงนะฮะ ถ้าใครมีแบบคอนเทนต์แบบบอกได้นะว่าแบบเอ้ยเล่นเกมนี้ยังไงอะไรอย่างงี้นะบอกกันได้นะผมจะทำตามท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับอืมผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ นะครับ ก็เราจะไป login เลยนะเพราะว่าแบบโหลดมาเลยไงเพิ่ง login เลยเนี่ยกด Facebook ไปเลย นี่นะฮะเราก็ login เสร็จแล้วนะ มาดูว่า ผมไม่เคยเล่นนะเพราะฉะนั้นมีทรงมีสอนนี้ไม่แปลกใจนะฮะ อ่าเราเป็นผู้หญิงนะหยอกหยอกชายครับชายชาย เย็ดเย็ดเย็ดเทจัดเทจัด เนี่ยอย่างนี้เลย เปลี่ยนชื่อเป็น Free Flow CH นะฮะ Free Flow CH CH เออได้ได้แค่ C งั้นก็อืม ไม่สิ อ๋อได้แค่ C นะเพราะฉะนั้นผมก็จะ ใช้แค่ Free Flow เท่านั้นแล้วกันนะ สร้างตัวละครไปเลยครับ เฮ้ยฮอ ผู้หญิงก็นั่งรอ <laughs> อย่างชอบเลยมือใหม่เป็นเป็นผู้เล่นประสบการณ์ใช่ไหมฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญนะถึงไม่เคยเล่นก็เถอะหยอกหยอกหยอก อันนี้ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะ ด้านการยิงปืนนะฮะหัวทุกเม็ด นะฮะหยอกหยอกหยอกนะฮะอันนี้ไม่เคยเล่นจริงนะฮะกดยืนยันไปเลยผู้เชี่ยวชาญ นะฮะ หยอกนะฮะ หยอกจริงๆ เฮ้ยพี่นัทพี่โตอัพคลิปอ่ะทุกคน โอ้โหบอกแล้วไม่เคยเล่นนะเพราะฉะนั้นมีทรงมีสอนไม่ต้องแปลกใจฮะสามารถข้ามกันได้นะครับผม ผมจะทิ้งไว้ให้นะว่าแบบข้ามเสร็จตอนไหนนะครับผมทิ้งไว้นาทีที่เท่าไหร่นะ ไปยังชีพเจอมึง อะไรวะเนี่ย นะฮะเราจะกดไปนะฮะ นะฮะกดไปแล้วนะฮะ ผมกำลังหาเลขห้องอยู่นะฮะตอนนี้เราจะไปซ้อมมือกันเลยนะฮะแปดหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ดเก้า มีแขกรับเชิญนะเป็นเป็นน้องนะของผมเองนะซึ่งเป็นคนคอยสอนอะไรต่างๆนะ สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
อ่านะฮะ ใช่นะ
ไม่สอบ
ข้ากดผิดกดผิดอ๋อ
ไม่สอบ ไอพี่สร้างห้องไอพี่สร้างห้อง
ใครอ่ะ คนนี้ใครอ่ะ
สร้างห้องสร้างห้อง
ผมยังเล่นไม่เป็นนะก็ให้น้องเขาสอนนะฮะ
นี่ก็
สองหกแปด
ไปเข้ามา ไม่ใช่ สองหกแปด
สามห้าสอง ห้าเก้า มาแล้วฮะนี่คืออาตอมคาบนะฮะ ผมเล่นไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นนะฮะ เริ่มเลยฮะเราจะดึงหนึ่งกับน้องนะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นนะครับมาดูกันว่าผู้มีประสบการณ์นะยี่สิบเอ็ดกับผมเลเวลหนึ่งนะครับเป็นคนเวียดนามทุยมันเรียกประเทศยังไงวะเนี่ย
เรียกได้เรียกได้
ผมผมเรียกประเทศไม่เป็นเฮากูเป็นคนเวียดนามอีกหน้ากูโอ้
ไม่จะได้
เล่นไงไม่รู้นะอุ้ยผมไม่แหลกด้วยว่ะ เฮ้ย ใครเนี่ยเล่นไงวะ
และ
เอา
เอามาตามมาเจอ
เอาแล้วแล้วแล้วยกเลิกยังไงอ่ะ อ๋อ
อ่า
เล่นไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ต้องมาวงมาว่ากันนะ พี่อยู่ไหนกันเหรอ อ๋อดูแมปได้ เกมเฮีย เกมอะไรครับเนี่ย แล้วไหนคนอ่ะ
เอาไอพี่อยู่ไหนล่ะ
ผมเล่นไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นผมหาคนไม่เจอนะฮะ โอ้โหมีการมองจอด้วยเฮ้ยผมเจอคนผมเจอคนเฮ้ยผมผมคิวได้เป็นไงโอ้โห หัวแตกหัวแตกไปเลย ว้าระเบิด รายงานแม่งไม่ใช่หยอกหยอกหยอก เฮ้ยกระโดดได้ด้วยกระโดดไงอ่ะ อ๋ออย่างงี้ โอ้น้องน้องกากจังอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีเหี้ยนี้ปาระเบิด เฮ้ยเกินเกิน เอาแตกเลยนะ ดี๋ยวดิ มันตั้งค่าไง อ๋อ นี่คือผมเล่นไม่เป็นเลยนะ ต้องให้น้องๆสอนนะครับเพราะพี่ก็เล่นไม่เป็นนะครับ
แน่
แน่นะ
อืม
เอาแตกเลยงงแตกเลย เอา reload ไงวะ
เออ
นี่นะฮะเฮ้ยระเบิดมา ระเบิดระเบิด เฮ้ย เกมอะไรครับเนี่ย ถ้าสนุกผมอาจจะเล่นต่อนะแต่ถ้าไม่สนุกก็ รอดูกันไปนะ
ที่ไหนวะ หาไม่เจอ ที่ไหน
เอาหัวแตก หัวแตกงงแตกเลย หัวแตกเลยนะ <laughs> หัวแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นสิเธอ เต้นได้ด้วยเหรอเต้นไงอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิฆ่าเลย เอาตายเลยนะ ตัดช่วงนี้ไปก่อนนะผมพอดีมีลูกค้า ก็ตอนนี้นะครับผมผมกลับมาแล้วนะครับผมจากการมาทำงานนะครับผมจะยิงหน้าแม่งครับเอาหัวแตกเลยนะ หัวแตกโนหนึ่งเลย เฮ้ย เอากูตาย <laughs> เราจะฆ่ากันทั้งหมดนะครับผมยี่สิบห้าตัวนะซึ่งถามว่าต้องกูตายอย่างเงี้ยได้เลยผมอ่อนให้มากเกินไปละ ผมจะใช้มีดวิ่งไล่แม่งเลยนะฮะ น้องชายไปใช้มีดกันดีกว่าน้องชาย
มีเหลืองอยู่ตรงนั้นก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ย โปร ไม่ใช่ pro player นะมันโปร ตายซะ อะไรใครยิงใครยิงอะไรเสียง แกไม่ใช่ pro player แกมันเป็นโปร โปร ก็แค่เด็กน้อยข้างทางปะวะ อ๋อ วิ่งสายอะไร อ้าว น้องผมคือมันชอบเก๊กนะ เพราะฉะนั้นผมจะฆ่ามันนะฮะ มาดิ มีดด้วย ใช้มีดด้วย อุ้ยอ้าอ้าอ้าเหลี่ยมเหลี่ยม เอาหัวแตก <laughs> หัวแตกเลยนะ อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย ขอไปในคำหยาบนะ เอาหัวแตกอีกแล้ว หัวแตกทุกเม็ดเลย เอาหัวแตก <laughs> หัวแตกสามเมตรเลยนะ เอาหัวแตกอีกแล้วนะ หัวแตก เออ
หัวแตกเลยนะ
โอ้อัดตัวอัดตัว เกินไปว่า โดนไปสามหัวติดเลยนะ ปาได้แค่ระเบิดอะไรแล้ว ลากหัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน มาดิ เฮ้ย เอาหัวแตก หัวแตกแบบไม่มีอะไรกันเลย อุ๊ย ขอโทษขอโทษ ยอมแล้วยอมแล้ว หัวแตกอีกแล้ว
เสียงเกินไปแล้ว ไปแล้ว
หัวแตกอีกแล้ว
แล้วหัวแตกเลยใช่ไหม
โอ้อัดตัวอัดตัวอัดตัว ทำไมดูพอผมตายเหมือนผมร้องเลยวะ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหมีดเลยเหรอ ผมชนะผมชนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม X Shot นะครับผมคือเล่นตาแรกก็ชนะเลยนะยิงไปทั้งหมดนะครับสี่หัวติด ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีนะครับผมบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เออบ๊ายบายครับ